สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่สนามบินขอนแก่น โดยสายการบินเวียดเจ็ตนะคะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะว่าถ้าเราจะบินภายในประเทศหรือบินจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่สนามบินขอนแก่นเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเราเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็เดินเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสารขาออก ไม่ว่าจะเดินเข้าด้วยประตูไหนก็ตามนะคะ ให้สังเกตป้ายเลยค่ะ เขาจะมีบอกชัดเจนว่าผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ หรือผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะคะ ถ้าเราจะบินภายในประเทศ เราก็เดินตามป้ายผู้โดยสารขาออกภายในประเทศไปนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งจะให้ง่ายที่สุดก็คือ ถ้าเรานั่งรถแท็กซี่หรือรถโดยสารมา หรือมีรถยนต์ส่วนตัวมาส่ง เราก็จอดที่ด้านนอก หน้าประตูทางเข้าที่หนึ่งหรือที่สองเลยนะคะ ประตูตรงนั้นจะเป็นประตูที่เดินตรงเข้าไปยังห้องโถงที่เป็น เคาน์เตอร์เช็คอินหรือทางเดินเข้าของสายการบินภายในประเทศนะคะตรงนั้นจะง่ายดีค่ะ พอเรามาถึงตรงนี้นะคะ จะแยกเป็นสองกรณีค่ะ คือกรณีที่หนึ่ง คนที่ยังไม่ได้เช็คอินออนไลน์มาจากบ้านนะคะ ก็คือพอมาถึงตรงนี้ ก็ให้ไปยังเคาน์เตอร์เช็คอินของแต่ละสายการบินที่เราจองมาเลยค่ะ หลังจากเช็คอินเสร็จแล้วก็สามารถเดินเข้าไปข้างในได้นะคะ กรณีที่สอง คือคนที่เช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ หลังจากที่เราเช็คอินออนไลน์มาแล้วเราจะได้ boarding pass ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือที่มี คิว อาร์ code มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ นอกจากเรามีกระเป๋าที่จะโหลดนะคะ ก็ไปโหลดกระเป๋าที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ คิว อาร์ code หรือว่า boarding pass ที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์มือถือหรืออยู่ในกระดาษที่เราปริ้นออกมานี่นะคะ ก็ใช้สแกนเดินเข้าไปข้างในเลยค่ะ เพื่อที่จะเดินทางไปยังทางขึ้นเครื่องหรือ gate นั่นเองนะคะ และคุณรตีขอเรียนสำหรับท่านที่เช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ เรามี boarding pass ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในโทรศัพท์มือถือเราแล้ว หรือเราปริ้นออกมาเป็นกระดาษแล้วนะคะ ที่เราจะเดินเข้าไปตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่ของทางสนามบินเขาคอยสแกนนะคะ เขาจะขอดู boarding pass ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ของเราที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนหรือพาสปอร์ตของเรานะคะ เอ่ออย่างเช่นในวันนี้กรณีคุณรตีนี่นะคะ คือเช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ แต่ในขณะที่เช็คอินออนไลน์เขาก็มีให้เลือกว่าเราจะรับ boarding pass ด้วยวิธีใด เขาก็มีให้เลือกโดยอีเมล หรือว่าให้โหลดได้เลยอะไรประมาณนี้ คุณรตีก็โหลดเลยค่ะ โดยไม่ให้ส่งอีเมลนะคะ ปรากฏว่าพอมาถึงสนามบินจะเดินเข้าไปตรงเนี้ย ทางเจ้าหน้าที่ของสนามบินเขาแจ้งว่าเขาจะขอดู boarding pass ที่ทางสายการบินที่เราเช็คอินเนี่ยส่งไปให้เราทางอีเมล คุณรตีบอกว่าคุณรตีไม่ได้รับ boarding pass ทางอีเมล คุณรตีคือพอเช็คอินเสร็จก็โหลดเอาเลยนะคะ คือเจ้าหน้าที่ตรงเนี้ยไม่ให้เราผ่านเข้าไปเลยนะคะ เขาบอกว่ายังไงก็ต้อง อแสดง boarding pass ที่ส่งไปทางอีเมลให้เจ้าหน้าที่ตรงนี้ดูนะคะ ก็เกิดการ โต้แย้งกันไปมาอยู่สักพักหนึ่ง แต่ก็ ไปผ่านไม่ได้นะคะ ยังไงเขาจะขอดูอีเมลที่เราได้รับ boarding pass คุณรตีบอกว่าคุณรตีไม่ได้รับอีเมลทาง boarding pass คุณรตีโหลดเอาเลยหลังจากที่เช็คอินแล้ว เขาไม่ยอมนะคะ ซึ่งเราบอกว่าเนี่ยยังไงเราก็มี boarding pass อยู่ เนี่ยบัตรประชาชนเราก็มีพาสปอร์ตเราก็มีก็เอาให้เขาดู แต่ไม่ยอม เขาก็ส่งเรากลับไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินนั้นๆนะคะ เพื่อเช็คอินใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ให้ได้ boarding pass ที่เป็นกระดาษ เอามายืนยันให้เขาดูอีกครั้งหนึ่ง เขาถึงอนุญาตให้เราเข้าไปข้างในได้ เพื่อจะเดินต่อไปยังทางขึ้นเครื่องหรือที่ gate นะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้หรือเป็นเกร็ดความรู้ใหม่ของคุณรตีจริงๆนะคะ ก็เล่าสู่กันฟัง ถ้าท่านใดที่เข้าใจว่าเออโหลดเอาเฉยๆก็ได้ boarding pass เนี่ยเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วแสดงต่อเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้รับ boarding pass ทางอีเมลด้วย ถ้าเราบินที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ